สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ น้องปุ๊กปิ๊กพาแซ่บ มากับเมนูแซ่บๆ อีกแล้วค่ะ มื้อนี้ฝนตกฟ้าฮ้องค่ะ ยามเที่ยง กินข้าวเที่ยง ปะพี่น้อง แกงหน่อไม้หม้อบักใหญ่ค่ะ มีเวลาค่ะ มื้อนี้ได้เฮ็ดแกงหน่อไม้กินกับตำบักหุ่งออเจาะค่ะ กินส่ำนี้ก็แซ่บจ้าพี่น้องจ๋า มา ถาดบักใหญ่จ้า จั่งใด๋สิกินหมด อุ้ย ใส่ผักชะอม ใส่เห็ด แล้วก็ไอ้เนี่ยค่ะ ฟักทองค่ะพี่น้องค่ะ มาซดแซ่บๆ นำกันค่ะ หิวข้าวแฮงเด้อค่ะนี่ แกงยามใดก็แซ่บค่ะ เบิ่งซ้อนนะคะ อุ่นใจ ตำบักหุ่ง ไก่ทอดค่ะ เข้าท่า แซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วแกงหน่อไม้ ได้กินตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้มันสุดยอดแล้วค่ะ พี่น้องว่าบ่ เป็นถาดๆ หน่อไม้อ่อนแฮงค่ะ มาแต่สวน แม่ต้มให้มาจ้ะ จ้ำข้าวเหนียวค่ะ มีผักนำด้วยค่ะพี่น้อง อยู่ข้างลุ่ม บ่มีหม่องวาง ผักชะอม วางค่ะ เข้ากันคักคะแน่ค่ะ ผักบุ้ง ฟ้าฮ้องครึ้มๆ อยู่ค่ะ ฝนตก ไฟอย่าดับก็พอค่ะ คนอวดตัวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ คำใหญ่คำโต ข้าวเหนียวกับตำบักหุ่งจะแม่นแซ่บค่ะ สมอยาก หิวจนมือสั่นค่ะ กว่าสิเฮ็ดได้กิน กว่าสิได้กิน ฮ้อนๆ ชะอมบ้านเฮาเหม็นดีค่ะ มัน ชะอมบ้านๆ เก็บเอาอยู่หลังบ้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มาใส่แกงหน่อไม้ มื้อนั้นที่พี่น้องเห็นลงคลิปหั่นล่ะค่ะ กว่าสิได้แกงค่ะพี่น้อง โอ้โห แกงหน่อไม้ใส่ฟักทองมักแฮงค่ะ ม่วนคอค่ะ ใส่เห็ดพร้อม เข้าท่าไว้ค่ะพี่น้อง กินชะอมผักขาต้องกินจั่งซี้ค่ะ เป็นก้างแบบนี้แหละค่ะ แซ่บ จ้ำน้ำ หน่อไม้เจ้าของนี่มันแซ่บเลยค่ะพี่น้อง มันสด ไปสับเอาอยู่กอแล้วค่ะ มาต้ม มีความสุขค่ะ ได้กินแนวกินที่เจ้าของอยากกินแซ่บ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ได้กินแนวกินที่เฮาอยากกินนะ ได้กินแนวกินที่เฮาเคยกินนะ อู้ มีแฮงค่ะ มีความสุข เซาเมื่อย หายเมื่อย มีไผเป็นคือปุ๊กปิ๊กบ่ค่ะ อยากกินแต่กับข้าวอีสาน ถึงสิอยู่เมืองไกลปานใดก็หากินค่ะ บางอย่างมันหายาก บ่ค่อยมี ผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วค่ะ ห่วย ผักอีตู่จ้ะ ตำน้อยๆ ก็แซ่บเด้อค่ะ กินผู้เดียวอย่าตำหลาย แซ่บแล้วก็มีแฮงค่ะ <laughs> มีแฮงนั่นคือมีความสุข หายเมื่อยค่ะ ตอนหน่อไม้มีแต่อ่อนๆ ค่ะ กินกับข้าวเหนียวนี่ โอ้ ของเข้ากันต่อค่ะพี่น้อง มีแต่หน่ออ่อนๆ ค่ะ แกงแซ่บมันหวาน หูดเอาค่ะ ซดคำใดก็แซ่บ ซดคำใดก็มีแฮงค่ะ จั่งใดสิกินหมดค่ะพี่น้อง แกงคักแกงแน่ แกงได้ใจ ข้าวก็ติดมือแล้วค่ะ ซื้อเอาบ่ได้นึ่งค่ะพี่น้อง คือไก่ทอด ซื้อมาแต่มื้อเช้าค่ะ เพิ่งสิได้กิน อู้ น้ำข้นหลายค่ะ ผักชะอมบ้าน บ่คือจั่งชะอมที่เฮาซื้อเด้พี่น้อง คนละแบบ อันของบ้านเฮามันสิหอมกว่า มันกว่า ป๊าด ไผสิแกงหลายส่ำน้องปุ๊กปิ๊กค่ะ แกงคักแกงแน่ แกงเพื่อพี่เพื่อน้องหั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ พุ้นน่ะ ปื๊อ ตอนหน่อไม้ไหมคะ อ่อนแฮง หิวแฮง จ้าวเอาจ้าวเอา คือทรงสิอิ่ม เห็ดค่ะ อ่อนแฮงจ้ะ ฮ้อน <laughs> ตำบักหุ่งพอก่อนค่ะ จะให้พี่น้องเบิ่งว่าหมดกะละมังนี่มันหลายส่ำใด ตัวตัวอยู่ค่ะพี่น้อง มา มาถือช้อนมาซดนำกัน ไผอยากก็มาเด้อค่ะ พุ้นน่ะ ปื๊ด แซ่บ ถูกใจคนมักกินแกงหน่อไม้ มักกินเห็ด มักกินฟักทองค่ะ ใส่หลายจุกๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง